ถ้าหนาภาษาตะกี้เขาเลิก
ว่าไอ้ที่ก็ขีดออกดี
ครับ
ถ้าหนาภาษาตะกี้เขาเลิก
เออ ทาแล้วติลุงยันทาแล้วป่ะ
บ่บ่ทันท่าอยู่
บนท่านี่นี่
อ๋อ
แล้วก็บ่ท่าพอ
บ่ใครได้ท่าหรอก
อันนี้ปี
อีข้านมันเหนียว
อันนี้ปีหนึ่งบ่ครับนี่ หนึ่ง
ใส่บุเหลว
แม่น
ฮะ
ปีนึงเนี่ยก็ไรบังคับก็ที่ละ
หนึ่งสอง
บ่แม่นไอ้ที่ละนี่ดูผักมันน่ะนี่มีผักอยู่นี่
ฮะ ฮะ อะไร
นี่หนึ่งสอง
หนึ่ง หนึ่งปี
เออ
สองปี
เออสามปีมาหอดนี่
สามปี สามปีฮอนนี่
หอดนี่วะนี่แม่นวะนี่
นี่สี่
เออตัวนี้สี่นี่
เอาคืออันนี้คือหลายกว่ากัน
มีหลายอันมึงปีกายนี่หลาย
<laughs>
แม่นบ่แม่มึง
กรีดเองกรีดเอง
คิดเองแล้วเนาะ
เออ
นี่มียี่แดงกิน
ใจมันเกิดจากคน
นี่แดงกินบ่เป็นห่วงหรอก
ครับ <laughs> เขาลงหนากับลงบางเนาะ เออ ทาจากหน่อยจะเร่ง
มีดมันบ่หลายมันบ่หลาย
มันหัวจะเปิดไหมเพราะคนออก
<laughs> หาแต่เปิดไม่
ตายหนึ่งหลายหลายเด้
ฮะตายเลยบอกตายหนึ่ง
ตายหนึ่งหลาย
พยานบ่มี
ตายหนึ่งเขาต้องกรีดสูงๆไว้เนาะคุณว่า
อืม
กรีดสูงๆ นี่เปลือกมันแตกไงวะปล่อยเลยบอก
ปล่อยไว้เขาว่า ปล่อยให้มันแตกปล่อยแล้ว
โลจักบาทอย่าง
ลุงยันไป สิบเก้าบาทครับ ไปใหญ่นิ้วไปอันพุ่นเขาตรวจยาง
เรื่องมองหาเขาตรวจยาง
ครับโทรหาเท่าแก่
เออตรวจยางอันนี้บ่มีโทษเราอยู่อยู่แม่นบ่
ใช่ไง ไผ
นี่นิ้ว
อยู่ครับ
มองเขาตรวจยางตรวจยางก็ตายแล้วแล้วเขาบีบยางพร้อม
แมน
เขาถ้ายางที่มีจะไป
เออ
ถ้ายางมีน้ำมันนะ
สี่มีดบ่หลับกับมีน้ำนะเขาบอกต้องเอาแห้งๆค่อยไป
มีน้ำมันบ่จะไป อืมนี่แห้งๆจังไป
ยางแห้งๆ เออ
แห้งไปได้ราคาดี
หกมีดค่อยได้ราคาดีแมนอยู่
เออนี่บ่ได้ราคาดีแล้ว
อันนี้ลุงยันปิกกินมาจากปีแล้วเนี่ย
อืม
กินมาจากปีละ
โอ้ จักปีแล้ววะ อืม
เริ่มกรีดแหม
หนึ่งสองเดี๋ยว
อ๋อกรีดเองนะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้แปดปี
แปดปีแล้วตัวนี้
กรีดผู้เดียว
เก้า สิบปีบ่ฮะแม่มันเขาเปิดมานี่สิบปีแล้วสิบปีหรือสิบเอ็ดปีวะ
อืม
เออลอง
นี่ตายหนึ่งในตอนนี้ไง
อ๋อ
ไหนหนึ่งบ่เด่น
นี่น่ะ
แม่นบ่เด่น
หนึ่งสอง
ลองมึงเนี่ย
ตายหนึ่งจังไร
กินยากของบ่กินยากคือหมูดิ อืมบ่ต้องมากมายดิ ออกก็มีน้อยขนาดยามก็ออกหลาย ทำนี่ละก็ใส่ว่าสามปี
บ่ละเพิ่นว่าอัน หน้ายาวหน้า มีค่าเท่ากันเพิ่นว่าอันอาจารย์อีหยังเพิ่นออก YouTube เพิ่น
ยูทูบบ่
ครับ
ที่ค่าสำคัญบ่เอาค่าสั่งคือบ่
ไม่ ครับ
ปีดหนาบ่พอคืบกับมันก็เฮงสิดีกว่าเขาให้คืบคือนึง
เพิ่นบอกว่าประมาณเพิ่นว่าประมาณคืบนี่นะซ้ำนี่
เออประมาณคืบนี่เลย
ยาวหลายก็บ่ดีหรอกอ้อมคัก
อืมพี่พวกเนี่ยอันนี้ก็ยังประมาณคืบพุ่นน่ะ
ได้น้ำยางประมาณ ครับ
บ่เอาคำนี้เกิดบ่มากมายเขาว่าบ่อาจารย์บ่ว่า
อืมอาจารย์อะไรไม่รู้
<laughs>
ปอบเอาให้เบิ่ง
อืม
วิธีกรีด
ยางบ่ทันออก
อันนี้กำลังเปิดเปิดใหม่ เปิดใหม่ ได้สองมีด เห็นเปิดสองมีด เอารถไถไถ <laughs> ยากันยุง <laughs> ใส่รุ่น ของลุงยันไปถึงไหนครับนี่
อ๋อ
นี่ ยางนี่ไปถึง
ฮอดบักคิ้วกีบพุ่นแล้ว
พูดนะ
เออบักคิ้วกีบพุ่น
ส่วนพอถึงอันถึงเถียงนะ
ถึงอันมองบ่ฮอดเถียงมันมองป่าอ้อยนั่นน่ะ มองป่าอ้อยยาวอัน เห็นบ่เห็นป่าอ้อยบ่เรียนไป
ป่าอ้อยยาว มันเป็น
สามสิบไร่
สามพันฮะสามพันต้นบ่
สามสิบไร่ ฮะ
สามพันต้น
สามสิบไร่
สองพันกว่า
สองพันกว่า
สองพันห้า
สองพัน อุ้ยมันตายไปนั่น
อ๋อท่านตัด
เหลือสองพันน้อย
ท่าน ท่านบ่ตายนี่ตัดอันตั้งแต่ปลูกนะได้พอพอสามพันต้น
ว่าปลูกกับกับ
สองพันสองพันเอ็ด
ที่ว่าสั่งพันธุ์มาปลูกนะ
อันนี้บริสั่งอันมันบริสั่งพันธุ์ได้เนี่ยเจ๊กเปียวมาถูก เปียวมาจากไหนแน่บุญ
มันได้ออกบ่ดี
ออกบ่ดีบ่แม่นพันธุ์เขา
ปลูก ปลูก
พันโทษทีมันได้ออกบ่ดี
อ๋อรวมรวมพันธุ์
อืม
ปลูกพ่อมันตาอ้วนบ่ครับนี่ จากปีสิบห้าปีบ่
อืม
สิบห้าปีมาแล้วบ่เนี่ยต้นยาง
ต้นยางมันจะดีประมาณพุ่นแล้ว
อ๋อปลูกพร้อมกันบ่
หกปีสิบพุ่นแล้วอย่าว่าสิบห้าปีเถอะพี่
ฮะ
วันสิสิบกว่าสิบหกปีพุ่นแล้วเว้ยเนาะ
สิบหก
สิบหกสิบเจ็ดพุ่นแล้ว
เออสิบหกสิบเจ็ดเก็บยี่สิบปี
ปานตัว
สิเข้ายี่สิบปีแล้วต้นนี่ ปลูกพร้อมกันซะนะ <laughs> ใหญ่ประมาณนี้ล่ะ
แล้วตัวนี้ปลูกก่อน
ฮะ
ตัวนี้ปลูกก่อน
ลุงยันปลูกก่อน
แม่น
เออได้ไปปลูกซอยอยู่นึ
หมดแล้วเบิ่งยางก็เบิ่งต้นยางก็รู้จักต้นของพี่อ้วนปลูกอ่ะ
เพิ่น เออ
อืม
คนอยู่วัน
หมด ได้
โอ้ทางนี้ ติดแดดติดทางนี่มีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะ
อืมใจหนึ่งหลาย
แถวครับติดอันทางอ้อยทางอันป่าอ้อยนี่
มันอันมันโล่งมันบ่มันบ่ได้งำกัน
โล่ง บ่ได้งำเออแมนทางพุ่นมันงามติดกัน ต้นทางพี่สีใหญ่ๆ <laughs> กลับมากินให้พร้อมดิ <laughs> ไปเริ่มแถวใหม่
อืม
นี่ต้นใหญ่ๆนะเป็นตาออกดี ยืดสุดแขนแล้วถ้าจิตจุกสิเปิด
มันมันเปิดไม้มันบ่ค่อนออกดอก
อืมยางใต้หนึ่ง
อืม
มัน
อืม
บ่ค่อนได้กรีดมันเลย
ยางใต้หนึ่งหน่อย
ถ้าออกนี่ออกดีเป็นอย่างเลยเต็มโป๊เต็มโป๊เนี่ยโป๊น้อยโพดเนี่ยบ่
อืม ยางใต้หนึ่ง
บ่สมกับอัน <laughs> ยางบ่สมกับต้นยางโป๊น้อย
ตายหนึ่งก็มันตายหนึ่ง
<laughs> ถ้าเบอ ถ้ามันถ้ามันออกมันจะได้เปลี่ยนโป
มันตายหนึ่งเห็นบ่
<laughs> เออกำลังที่ตายหนึ่ง ใหญ่หลาย โอ้ตรง มันแตกมันแตกมันแตก คำว่าตายหนึ่งมันสิแตกเปลือกแตก แล้วก็อันนี้ก็ มันก็สิ ท่อน้ำยางมันก็สินิดเดียว จนสิถึงแก่นพู้นแหล้วอัน ถ้าว่ามันตายหนึ่ง อืม เจ็ดปีแปดปี ลุงยันกรีดสิเข้าเก้าปีแล้วเนี่ย
อืม
<laughs>
อะไรมันก็เลยก็ที่มันกินเนาะ
ยังเปิด ครับ
อืม มันในนานนึงมัน
ฮะ
นานนึงนานนี้
หน้า อ๋อ หน้าก่อนนั่น หน้าก่อนนี้ โอ้ มีดคือดวงน้อยเดี๋ยว <laughs> ด้ามน้อย <laughs> หลาย
ต้นนี้สูงขีดบ่ถึง
โอ้ บ่ถึง
ให้เพิ่นเรียนมัน
ยื้อบ่ได้ติ
ว่า
เออ
มันสูง ขีดบ่ถึง
โอ้ ต้องใช้สายตา
อืม
อืม
มันสิบเก้าบาททีเดียวเลย
โอ้ ครับ สิบเก้าบาท
ต้นนี้ก็กำลังสิตายเนี่ย
กำลัง
ได้นิ้วอยู่อยู่บ่
อยู่ เพิ่น เพิ่นเป็นแพทย์ประจำตำบลเพิ่นเด้เพิ่นว่า มื้อนี้เพิ่นใส่ชุดงามๆ เพิ่นไปต้อนรับนายอำเภอเพิ่นว่า
ตอนตอนมาแล้วบ่
ไปต้อนมาแล้วครับ
ตอนตำบลแบบแค่แบบที่จังซี่ที่ละ
อืม
เนี่ย
อัน
บ่ค่อยได้เฮ็ดหยังบ่ ว่าง เพิ่นคือมานั่งรับซื้อขี้ยางหั้นเนาะ คันเป็นแพทย์ประจำตำบล
โอ้แพทย์ตำบลมันบ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
บ่เห็นบ่ตะกี้แพทย์ผิด
<laughs> แพทย์จิต
แพทย์ผิดสิได้เฮ็ดหยังที่จะให้ไปให้ไปให้
เออ
มาเขาเปลี่ยนใหม่แล้วก็ไปเอา
เขาเจ้าบ่ใครได้เฮ็ดดอก
ครับ
เมียนายกเป็นแพทย์
คล้ายๆอสม
อ๋อ คล้ายๆกัน
แต่ว่าแห่งอันนี้ก็อสมอยู่เนาะ
สองพันห้า ประมาณนี้ ปลูก สามสิบไร่ สิบไร่สิได้ปลูกประมาณพันต้น ประมาณนี้
สิบไร่ประมาณเจ็ดร้อยกว่า
เจ็ดร้อย
อ๋อ เจ็ดร้อยกว่า
เจ็ดร้อยกว่า
เออ เจ็ดร้อยพอดีละ
ปลูกห่างเนาะ
เออปลูกห่างอันนี้มันห่าง
ก็ว่าอยู่
อันของเขาเจ้ามันทีเด้
โอ้ ทางตะวันก็สิบไร่ ก็จะบ่แม่นบักห้าร้อยต้นเองบ่ มันตายหลาย
อันนี้ก็ตายหลายกัน
ถ้าเพิ่นปลูกเจ็ดร้อย ก็แม่น น่าสิแม่นซั้นนะ
ซุมื้อมันบ่ได้เทน้ำมันก็ไวอยู่มื้อนี้มันได้เทน้ำ
ห้าร้อยต้น <laughs> ฝนตกใส่
อืม
เทๆครับ เรียบร้อย ยุงเริ่ม โอ้ นี่คือมีน้ำอันยางนิดนึง หยดบ่แล้ว หยดบ่แล้วแล้วฝนตกใส่ เป็นน้ำ สองพันห้าร้อยต้น มือละ มือหนึ่งกินได้พันต้น <laughs> ก็เอาเติบว่าติ มือละ
อยู่อยู่บ่
ฮะ มือละพันต้น
ฮะ
ฮะลุงยัน
มีนิ้วผัวเราอยู่
บ่ครับ บ่เห็น บ่เห็นหลายรอบแล้ว
รถก็บ่เห็นรถก็บ่อยู่
บ่ครับ
โอ้ยเห็นรถเข้ามานี่ที่เข้ามาในบ้าน
อ๋อ
เพราะมันรถเราแหละ
จกไปบ่เห็นหลายรอบแล้ว
แม่นบ่
ครับ
ไปยัดไปคุณเดียวก็เจอ
ติ
อืม เจอประจำ
เห็นแต่ลูกน้องอันเด็กน้อยมาจ้างมาใหม่สองคน
โอ้จะเฮ็ดซ่า ยัง
<laughs> ลุงยันก็สิไปนั่นติ
ไปหันดูน่ะเด้
อืม ไปขายให้อันนะ
นะ
ขายให้อัน อันหนึ่งก็ผู้ที่เพิ่นจ้างลุงยันไปแกนะ ไปขายให้เพิ่น
คุณพี่
ไปวิ
พ่อยีวีอ๋อ
มื้อนี้ก็สิได้ไปแก้ให้อัน ตาเปิ้น
ตาเปิ้น
เพิ่นโทรมา
อืม
เพิ่นได้ว่าประมาณสองชั่วโมง
<laughs> มื้อนี้บ่
แม่น
เพิ่นกำลังเก็บอยู่
แม่น
อ๋อ
กรีดอยู่นี่สี่ชั่วโมง
อืมลุงยันก็สิไปละ
กรีดสี่ชั่วโมงกรีดมื้อละสี่ชั่วโมงก็แล้ว
<laughs> มื้อละสี่ชั่วโมง
อืมยามมื้อคืนก็มาตีหนึ่ง
พู้นน่ะ
ถ้ากรีดยามมื้อคืนก็มาตีหนึ่งก็แล้วตีห้า
<laughs> ตีหนึ่งสี่สามสี่ห้าสี่สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง
อ๋อเบิดสองพันต้นนะสองพันห้านะเบิด
บ่บ่บ่ถึงสองพัน
อ๋อ
ประมาณพันกว่าน่ะ
อ๋อพันกว่า
คิวกรีดนำ
ถิวกิดซอย
แม่นคิวกรีด ประมาณหกเจ็ดร้อยนี่นะ บ่ได้นับก็บ่ได้นับ จักมันเท่าไหร่กันแน่ เบิ่งที่นั่นต้นบักใหญ่นึงจะหัก มันสีลงมา
เออ ลมพัด
ออกดีดีเลยตัวนี้
อ๋อบ่ครับลมพัดวะ
ลมพัดมัน
ลมพัดแฮงกวาก ตายไปหลายต้นอยุคือลมพัด
หลายเป็นเศร้าอยู่ปีนี้
อืม ลมแรง
ปีละเศร้าละเศร้า
เรียบร้อยนะครับ ลำไย ก็ลำไย
ทำได้ไปแม่มัน
ของฝากลำไย
อัน
ต้นมันอยู่ไหนครับนี่
ต้นอยู่ให้ดินดำแต่ว่าหมดแล้วละฟันเอาแล้ว
อ๋อ อ๋อ ปั้มมันบ่
ปักอันฟันเอา มันเหลือจากพี่น้องเอา พี่น้องเชื่อข้าง
<laughs> เที่ยวทาง มาได้ลำไยพอดี <laughs> เออ
แต่ว่าหวานเนี่ยล่ะ ที่มึงเด้อ
ครับ ของฝากของลุงยัน อยู่ให้ ดินดำเพิ่นว่า เลย